อวัยวะที่สำคัญที่สุดคือผิวหนังนะครับ การเติมเต็มเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าหมอเนี่ยฉีดตามสั่งคนไข้ไปเท่านั้น เทคนิคที่ผมใช้ก็จะเป็นเทคนิค Co-ordinate injection technique นะครับ เป็นการเติมเต็มสารเติมเต็มเนี่ยเข้าไปทุกชั้นผิวของคนไข้ผลลัพธ์จะได้ค่อนข้างยาว สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กรวีร์ ตั้งเอกชัยนะครับ หรือหมอก๊อตโซนะครับ เป็นแพทย์ประจำอยู่ที่โซคลินิกนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับ ได้รับรางวัลการฉีดฟิลเลอร์เคสยากยอดเยี่ยมจากกาลเดอร์มานะครับ และที่โซคลินิกเองก็ได้รับรางวัลการใช้ฟิลเลอร์มากที่สุดติดอันดับประเทศนะครับ ทั้งแบรนด์ของอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน และเกาหลีเองครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยการฉีดใบหน้าของคนไทยปัจจุบันนะครับไม่จำกัดช่วงอายุนะครับ แต่ก่อนอาจจะคิดว่าอายุเยอะๆถึงจะค่อยมาฉีดนะครับ ปัจจุบันเนี้ยอายุน้อยๆเนี่ยตั้งแต่ 20 ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มมาฉีดกันมากขึ้นนะครับ ปัญหาของผิวหน้าปัจจุบันเนี่ยมีตั้งแต่ใบหน้าตอบ แก้มเต็ม หน้าหย่อนผิว มีริ้วรอยจากการขยับของใบหน้า เม็ดสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะครับนะก็การเติมเต็มเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าหมอเนี่ยฉีดตามสั่งคนไข้ไปเท่านั้นนะครับ จะต้องมีการวิเคราะห์ใบหน้าของคนไข้ว่าเป็นปัญหาจากบริเวณชั้นไหนของกล้ามเนื้อของกระดูกหรือของผิวหนังของคนไข้ครับ การรักษาปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีแค่เพียงการเติมฟิลเลอร์หรือเติมโบท็อกซ์นะครับ จะต้องมีการทำเลเซอร์ มีการทำศัลยกรรม มีการทำองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สารที่นิยมที่สุดในการฉีดเติมเต็มก็คือสาร HA หรือ Hyaluronic Acid นะครับ เป็นฟิลเลอร์ของแท้นะครับ สามารถสลายได้ตัว HA เนี่ยเป็นสารที่ใบหน้าเราร่างกายเราผลิตขึ้นเพื่อสร้างคอลลาเจน ตัวลักษณะของ HA ฟิลเลอร์ที่เราฉีดเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเจลหรือเป็นวุ้นนะครับ ความนิ่มความแข็งความฟูเนี่ยมันก็จะต่างกันนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ เทคนิคที่ผมใช้ในการเติมสารเติมเต็มนะครับก็จะเป็นเทคนิค Co-ordinate injection technique นะครับเป็นการเติมเต็มสารเติมเต็มเนี่ยเข้าไปทุกชั้นผิวของคนไข้ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ชั้นกระดูก ชั้นกล้ามเนื้อ ชั้นเยื่อหุ้มกระดูกนะครับหรือชั้นไขมันเองก็ตาม ฉะนั้นการเติมแบบ Co-ordinate injection technique เนี่ยก็จะเป็นการเติมตั้งแต่ไล่จากฐานลงมาจนถึงชั้นบนเลย ผลลัพธ์จะได้ค่อนข้างยาว ส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่าอวัยวะที่สำคัญที่สุดคือผิวหนังนะครับ เพราะผิวหนังเนี่ยอยู่ชั้นนอกที่สุด เป็นสิ่งที่คนเรามองเห็นนะครับ การที่เรารักษาโครงหน้ากระดูกกล้ามเนื้อไขมันให้เติมเต็มแล้วเนี่ยแต่ถ้าผิวเรายังหย่อนยังเหี่ยวอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้ยังดูไม่น่ามอง ยังดูไม่สวยสักเท่าไหร่ การที่มีผิวหนังสวยผิวหนังดีเนี่ยก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งสำหรับผิวหนังแล้วนอกเหนือจากกลุ่มของ biostimulator นั้น ในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนการปรับเม็ดสีให้สีผิวสม่ำเสมอเนี่ยก็มีความสำคัญ ไม่ว่าการทำด้วยเครื่องกลุ่มอัลตราซาวด์หรือกลุ่ม Radio Frequency หรือคลื่นวิทยุเนี่ยก็ช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้มีความเด้งเนียนยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ รวมถึงการปรับเม็ดสีให้สม่ำเสมอก็มีความสำคัญในกลุ่มของที่เป็นโรคของฝ้าโรคกระหรือโรคสีผิวต่างๆนะครับ นอกเหนือจากฝีมือของแพทย์ในการทำให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ อุปกรณ์ที่เลือกใช้เนี่ยจะต้องผ่าน US FDA และอย.ของไทยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการการันตีจากทั่วโลกแล้วว่าอุปกรณ์ตัวนี้ได้รับรองมาตรฐาน แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับสำหรับสารเติมเต็มกลุ่มฟิลเลอร์นะครับ แล้วก็โบทูลินุมท็อกซินที่ทางโซคลินิกเลือกใช้นะครับ ทุกตัวได้รับการรองรับจากอย.ไทยนะครับ ซึ่งทำให้คนไข้สามารถมั่นใจได้เลยว่าที่เข้ามาฉีดเนี่ยจะได้รับการฉีดด้วยของแท้กลับบ้านนะครับการที่ฉีดของแท้เนี่ยจะทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องผลแทรกซ้อนที่จะตามมาในอนาคตที่โซคลินิกเนี่ยแพทย์ทุกๆท่านเนี่ยจะได้รับการ train นะครับให้คุ้นเคยกับ product นั้นๆ ก่อนที่จะมาฉีดกับคนไข้จริงๆนะครับความสวยที่มาพร้อมความปลอดภัย ก่อนที่จะได้ทำกับคนไข้จริงๆ หัตถการต่างๆ คุณหมอที่โซคลินิกจะต้องอบรมเรียนรู้ให้ชำนาญเป็นอย่างดี รวมถึงกับมีประสบการณ์มากมายที่จะสร้างสรรค์ความสวยให้คนไข้ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และผลแทรกซ้อนน้อยที่สุด สุดท้ายนี้นะครับอยากฝากถึงคนไข้นะครับ เวลาเลือกคลินิกนะครับอย่าตัดสินที่ราคาอย่างเดียวนะครับ เพราะบางที่เนี่ยการที่ฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มกลุ่มต่างๆเนี่ยมีราคาถูกมากๆนะครับ วินิจฉัยไว้เลยนะครับว่าไม่ได้ใช้ของแท้นะครับ ซึ่งการฉีดของไม่แท้เนี่ยจะมีผลเสียอย่างไรก็คือในระยะยาวเนี่ยการที่เขาไม่สลายเนี่ยมันก็จะอยู่ในใบหน้าเรานะครับทำให้มีโอกาสกินเนื้อทำให้ใบหน้าหย่อนคล้อยนะครับและการรักษาต้องเอาออกเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่แค่การฉีดออกนะมันจะต้องมีการทำศัลยกรรม แล้วก็ขูดออกตัดหนังตัดเนื้ออะไรออก ซึ่งจะค่อนข้างยุ่งวุ่นวาย อาจจะมีผลเสียในถาวรได้ เช่นการสูญเสียเนื้อบริเวณตรงนั้น หรือทำให้เกิดอาการปากเบี้ยวหรืออะไรนะครับ การเลือกคลินิกเนี่ยอาจจะดูที่ Product ราคาไม่ได้ถูกมีความสมเหตุสมผลนะครับ หรืออาจจะเช็คกับบริษัทยาโดยตรงว่าได้มีการสั่งซื้อยาจากบริษัทนี้ไหมคลินิกนี้ได้มีการสั่งซื้อหรือไม่นะครับ แล้วก็แน่นอนประสบการณ์ของแพทย์นะครับ แล้วก็จรรยาบรรณของแพทย์เองเช่นกันครับ